สวัสดีครับ อ่าผมบาสณัฐวัฒน์นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่รถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับ อยู่ริมถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ย่านบางแคนะครับ ทางเรานะครับเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับดำเนินกิจการมายาวนานกว่า ยี่สิบสอง ปีนะครับ ชื่อนี้ชื่อเสียงนี้นะครับ การันตีถึงคุณภาพรถทุกคันที่จัดจำหน่ายในโชว์รูมเรานะฮะ โชว์รูมของเรานะครับ มีรถมากกว่า สองร้อย คันให้ท่านเลือกนะครับ เป็นรถที่คัดพิเศษเกรด Double A เลยนะครับ คุณภาพ แล้วก็มีการันตีให้ท่านทุกคันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ทางเราไม่มีรถที่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อ หรือว่าโอนไม่ได้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซื้อรถกับเรามั่นใจได้ครับ วันนี้นะครับ มีรถแบบเด็ดๆดีๆเลย สองคันเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับ อยากนำเสนอมากนะครับ คันนี้เป็นคันแรกเลยครับ Toyota Sienta นะครับ หนึ่งจุดห้า V ตัวท็อปนะฮะ สีขาวมุกด้วย นี่นะครับเพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ คันนี้เดี๋ยวให้ดูแบบสดๆ ดิบๆกันเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้นะครับ ขอบอกเลยทีเด็ดของเขาคืออยู่ที่เลขไมล์ครับ น้อยมากๆ รถไม่มีตำหนิใดๆนะครับน็อตสักตัวไม่ขยับ ไมล์อยู่เพียงแค่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ เรายังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ล้างนะครับคันนี้เดี๋ยวผมพาชมแบบละเอียดเลยนะครับ เสนอราคาเลยนะครับ อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะฮะ รถปี สิบเจ็ด นะครับ นี่คือยังไม่ได้เก็บงานนะฮะ ให้ดูเลย แผงประตูข้างแบบ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำความสะอาดนะฮะเนี่ย คือใหม่มาก เบาะยังตึงอยู่ เบาะหนังตึง เพดาน โอ้โห แบบไม่มีริ้วรอยดำอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับคันนี้ เป็นประตูไฟฟ้าทั้งสองบานนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ cruise control แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปรับเครื่องเสียงนะครับ Start Stop Engine อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เปิดกับเปิดประตูสไลด์ด้านด้านข้างนะครับทั้งสองฝั่งตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะฮะ เป็น เอ็ม พี วี นะครับ ยอดฮิตสุดประหยัดสุดดังเลยนะครับของค่ายโตโยต้า มีแอร์ตรงนี้ให้ มีจอกลางเพดานนะครับ เบาะพับได้ มีเบาะแถวสามด้วยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต้องเอาออกมาหน่อย เดี๋ยวไปดูประตูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สไลด์ทั้งสองฝั่งใช้งานได้ตามปกตินะครับ เกียร์ออโต้เป็น ขั้นบันไดนะครับของค่ายโตโยต้าตัวนี้ จอก็จะเป็นทัชสกรีน ดี วี ดี ให้เรียบร้อย สวยมากๆครับเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องเลย ไปชมห้องเครื่องกันครับ โอเคเดี๋ยว ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่งครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องนะครับยังไม่ได้ล้างนะครับคานหน้าเดิม น็อตไม่ขยับนะฮะนี่ น็อตยึดฝากระโปรงเดิมทุกอย่างสติกเกอร์โรงงานเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบทุกอย่างนะครับ คือบอกว่าสวยจริงๆครับคันนี้ รถประหยัดด้วยแล้วก็รถครอบครัวอเนกประสงค์ พาลูกๆหลานๆพาพ่อพาแม่อะไรไปเที่ยวกันสะดวกสบายเลยครับ กับรูปรูปโฉมที่ทันสมัยนะครับ Toyota Sienta อ่าเดี๋ยวเราไปต่อคันที่สองกันนะครับ ขอฝากราคาคันนี้อีกทีนึงนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด หนึ่งจุดห้า V ตัวท็อปนะครับ อ่า ทีนี้ก็มาดูในฝั่งของ ซีดานนะครับเป็น D segment กัน นิสสัน เทียน่านะครับ รถอาจจะมอมแมมมอมแมมหน่อยนะครับแต่คือให้ดูแบบเพิ่งเข้ามาแบบดิบๆนะฮะ คุณจะได้รู้ว่าก่อนที่เราจะไปเก็บงานปรับสภาพเนี่ยมันเป็นยังไงเคยชนมาไหมนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวตัวท็อปของเครื่อง สองพัน นะครับแต่ว่าไม่มี Navigator นะฮะ แต่นอกนั้นอุปกรณ์ option ฟังก์ชันทุกอย่างได้ครบหมดนะครับเหมือนตัวท็อปเลย นะครับก็จะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศา มีพวงมาลัย multifunction cruise control push start นี่นะครับ ภายในก็จะได้เป็นเบาะสีดำนะครับ แล้วก็เบาะไฟฟ้าปรับด้านคนขับแปดทิศทาง เบาะหนังนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ คันนี้เด็ดกว่าคันที่แล้วนะครับปี สองพันสิบแปด ไมล์ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เท่านั้นนะฮะ คือใหม่กว่านี้ก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วแล้วนะครับ รถคันนี้ พวกนี้ต่อบลูทูธต่อ เอ ยู เอ็กซ์ เล่น ยู เอส บี อะไรได้หมดนะครับ ผมให้ชมความใหม่ฮะ นี่นะครับเพดาน ใหม่กริบเลย สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ปี สองพันสิบแปด ไมล์เพียง ห้าพันหนึ่งร้อย กว่าๆเท่านั้นนะครับ เสนอราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รถปี สิบแปด นะครับ เทียน่า ไม่ต้องบอกถึงเรื่องสมรรถภาพการขับขี่นะครับ รู้ๆกันอยู่นะครับ เทียน่าเนี่ย ยึดเกาะถนนดีมากนะครับ แล้วก็เก็บเสียงดีนะครับ เหมือนรถยุโรปเลยครับ ช่วงล่างนุ่มหนึบ เข้าโค้งมั่นใจนะครับ มีแอร์ตรงนี้ให้นะครับ ตรงนี้ขอบอกนะครับ ว่ายังไม่ได้เก็บงานนะครับ อาจจะเลอะ นิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวเก็บงานมารับรองสวยแน่ ตัวนี้เป็นสีดำนะฮะ เดี๋ยวพาไปชมเครื่องกัน ว่าน็อตยึดฝากระโปรงอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับก็เรามีแผนก inspection นะครับ เป็นผู้จัดการของเรานะครับ คุณตัวเล็กนะครับ ตอนนี้กำลังจะส่งคันนี้ไปเก็บงานแล้วนะครับ แต่ผมมาไล่ให้ชมก่อน อ่า ดูภาพรวมนะฮะ ดูน็อตยึดได้เลยครับ ว่าขยับไหมมีขันแกะไหมนะฮะ โอ้โหแบบ เดิมจริงๆนะครับ ห้าพัน โลนี่ป้ายแดงออกมาเกือบล้านสี่นะครับ รถปีสิบแปดคันนี้เสนอราคาอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะ คือใครได้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มมากคุ้มสุดๆเลย กับเจ้าเทียน่าคันนี้เหมือนคุณได้รถป้ายแดงนะครับ ระบบการขับขี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไปดูยางดีกว่า ยางเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับ สเปค สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับรถยนต์ของทางโชว์รูมรถบ้านคุณฉัตรชัยของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารจัดไฟแนนซ์เรื่องสเปครถยนต์ต่างๆ ที่มีมากกว่า สองร้อย คันในโชว์รูมของเรานะครับ เรามีทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะครับ Mazda Isuzu Mitsubishi Honda Nissan นะครับ พิกัดร้านเราอยู่ที่ริมถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ใกล้ๆเดอะมอลล์บางแค หาไม่ยากนะครับ ติดต่อโทรเข้ามานะครับที่ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก นะครับ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก นะครับ โชว์รูมของเราไม่มีวันหยุดนะครับ เปิดทำการทุกวัน ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะฮะ ถึงเย็นเลย รถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับ ชื่อนี้นะครับ มั่นใจได้นะครับ ไม่ทำให้ลูกค้าผิดหวังนะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวไว้มีรถคันใหม่ เดี๋ยวผมนำเข้ามาเสนอนะครับ ก็วันนี้บาสณัฐวัฒน์นะครับ ผู้จัดการดูแลฝ่ายขายอยู่ที่นี่ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ